สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้เดชารถฮ้างแหม พามาดูเจ้าคุณปู่ครับผม <laughs> เจ้าคุณปู่ MTX 125 ครับ ได้ตัวมาใหม่ครับผม แจ่มเลยพี่น้อง โอ้โห แหม ระบบไฟมาเต็มครับแต่ก็ดังครับ ไฟเลี้ยวก็ติดนะครับ แต่แบตไม่มีนะครับพี่น้อง ถูกใจเดชารถฮ้างจริงๆ นะครับ รถคันนี้มาจากกรุงเทพนะครับ มาจากกรุงเทพ ขออนุญาตดับเครื่องก่อนนะครับ มาจากข้างในกรุงเทพนะครับ ก็ จดทะเบียนที่101นะครับ เพราะว่าในเรื่องของทะเบียนนี่สามารถทำได้ที่101นะครับ ก็เลยเดี๋ยวค่อยมาโอนเข้าครับ เป็นชื่อของเดชารถฮ้างครับ แหม ถูกใจจริงๆครับพี่น้อง <laughs> ได้ของดีมาครอบครองอีกแล้วนะครับ ได้ของดีมาครอบครองอีกแล้วครับ ท่อสูตรด้วยครับ สูตรด้วยครับคันนี้ ยางเต็มนะครับ ดูโล่นะครับ ดูโล่เต็ม ยางยังดีๆอยู่เลยครับพี่น้อง คันนี้พิเศษสุดนะครับ ภาษีนะครับไม่ขาดนะครับ ต่อได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็คือรถมาอยู่กับเดชารถฮ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปต่อภาษีครับ ต่อภาษี ไฟเลี้ยว ไฟหน้า ไฟสูงไฟต่ำออกหมดแต่ดังครับคันนี้นะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับคันนี้ โปลิงครับอาร์มโปลิงครับ มีการเก็บงานการทำมาแล้วครับนะครับคันนี้แต่ก็ยัง สภาพถือว่าครบๆครับคันนี้ครบ สภาพถือว่าครบนะครับ ใช้งานได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่ต้องอะไรมากครับ มาก็ล้างเก็บนะครับ เก็บอย่างเดียวครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ มาเก็บล้างเก็บทำความสะอาดเก็บนะครับ มาสภาพสวยๆเต็มๆครบสมบูรณ์แบบนี้นะครับเดชารถฮ้าง ยิ้มแป้นเลยครับพี่น้องโอ้โห มารีวิวกันให้ดูกันชัดๆไปเลยครับ เจ้าคุณปู่ MTX 125 ตัวแรงในตำนานครับคันนี้ ได้ล้อ BRC มานะครับ ล้อ BRC นะครับไม่ใช่พ่นสีนะครับคันนี้ นี่ครับ Racing Body 1.6 นะครับ ขอบ 21 นะครับ เป็นล้อแท้นะครับ ของค่าย RCB นะครับ ครับเช็ดไหมเนี่ยRCB นะครับ ยาง ข้างหน้าเป็นควิกนะครับควิก นะครับไฟติดหมดสติกเกอร์สวยครับ คลัตช์มีตัวปลอกหุ้มนะครับ ไฟเลี้ยวติดหมดทุกดวงครับ มา กุญแจยังใช้ได้หมดนะครับพี่น้อง ถังน้ำมันผมดูไปแล้วน่าจะ เป็นถังน้ำมันแบบ ของเดิมห้างเลยหรือเปล่าครับพี่น้อง เนี่ยมีสติ๊กเกอร์อยู่ด้วยสติ๊กเกอร์เนี่ย ยังไม่หลุดเลยครับ เลขเครื่องเลขคอ MTX เดี๋ยวนะ MTX 125 05322นะครับ05322นะครับ เลขเครื่องอยู่ไหนเนาะ น่าจะอยู่ด้านใต้นะครับผมดูก่อน05322ตรงเป๊ะนะครับพี่น้อง นี่อยู่ข้างใต้ครับ โทษทีครับวันนี้เดชา รถฮ้างมารีวิว ค่ำไปหน่อยมืดไปหน่อยนะครับ อ่ะ ดูกันรอบคันไปเลยนะครับตะแกรงหลังยังอยู่ครับตะแกรงหลังยังอยู่กระจกยังครบนะครับ อุปกรณ์โดยรวมคันนี้ ครบคันครับ ถือว่า สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์นะครับ ทะเบียนเต็มนี้ก็หายากแล้วครับมีทะเบียนมีเล่มนะครับหายากครับ รถปูนนี้นะครับ มีไม่กี่คันในเมืองไทยนะครับมีไม่กี่คันในเมืองไทยนะครับ ที่จะหลุดออกมาได้สภาพสวยๆขนาดนี้นะครับ หม้อน้ำตะแกรงยังอยู่ไหม นี่ทีเด็ดนะครับตะแกรงยังอยู่ครับพี่น้อง ตะแกรงนี่ยังอยู่หายากครับพี่น้องตะแกรงแล้วก็พวกอุปกรณ์พวกนี้นะครับที่ว่าเป็นของแท้นะครับ หายากมากนะครับ ฝาปิด ยังอยู่ วาล์วยังอยู่นะครับนี่ โหแบบเครื่องแบบ ดูท่าไม่มีเยิ้มเลยครับพี่น้องนะครับ แล้วก็คันนี้ก็ได้ทำการ นะครับเนี่ยฮะปัญหาบ่อยของMTX นะครับ ทำอย่างดีเลยโอ้พี่น้อง คอลีดนะครับคอลีด ต่อมาจากคาบูนะครับนี่ฮะ ทำเป็นมิเนียมเลยครับปกติจะเป็นพลาสติกนะครับจะหักง่ายนะครับ นี่เป็นมิเนียมเลยครับ แกนกงแกนสตาร์ทเนี่ย แกนเกียร์ไม่มีเชื่อมครับ พวกอุปกรณ์ พวกเขาเรียกอะไรนะท่อยางท่อลมยังอยู่ครบครับ ใสๆเลยคันนี้ใสๆจริงๆเดชารถห้าง ถือว่าโชคดีนะครับได้คันนี้มา แม่ ฟังเสียงกันอีกรอบได้ไหมครับ รู้สึกว่ามันจะสูงเหลือเกิน เดี๋ยว เปิดกุญแจก่อนครับ เปิดแล้ว มันต้องปีนนะครับพี่น้องรถมันสูงครับ รถ สตาร์ทครั้งเดียวติดไหมคันนี้เนี่ยเห็นไหม เครื่องดี ตั้งรอบนิดนึง เดชารถฮ้างตั้งรอบแป๊บนึง โอเค ไฟหน้าติดนะครับ ไฟหน้าติด เปิดไฟติดครับ ไฟสูงไฟต่ำนะฮะ แต่ดัง ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวต้องเบิ้ลช่วยนะครับ เพราะว่าไฟไม่พอนะครับ ไฟไม่พอต้องเบิ้ลช่วยนะครับ ไฟ ส่องสว่างหน้าปัดยังใช้ได้ครบเกียร์ความร้อนใช้ได้นะครับ เกียร์ความร้อนนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าจะไม่รอบไม่ขึ้นนะครับ ไม่รอบไม่ขึ้นนะครับเราก็แก้ไขเอาครับ แล้วก็มีไฟท้ายนะครับ ต้องไปทำใหม่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเดชามารีวิวก่อนให้ดูก่อนเพราะว่าเพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มา แสบหูมากครับท่อเนี่ย <laughs> ท่อสูตรรถสูตรนะครับ เครื่องก็เงียบๆนะครับ เงียบอยู่ครับ เงียบนะ เงียบนะพี่น้อง แม่ใช้ได้เลยทีเดียวอ่ะ คลิปนี้เดชารถฮ้างขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากไว้ เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูใหม่ครับคันนี้ ยังไม่ขายนะครับคันนี้ยังไม่ขายเดชารถฮ้างไว้ขับก่อนนะครับ หายากนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ